อ้าว ทำไมถึงไม่มีเสียง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไอเป็น เอ็ม วี ที่ ไอเป็น เอ็ม วี ที่ค่อนข้างจะ เข้าใจง่าย
ลำโพงมีเลขไหมลำโพง
ลำโพง
มีเลขไหมลำโพงไม่มีเลข อันนี้ไม่ค่อยชอบถ่ายอะไรให้มันติดเลขแล้วก็ไม่ค่อยชอบยกนิ้วแล้วนะ เดี๋ยวคนเข้าไป เดี๋ยวคนเขาไปตีเป็นเลข
วันอีกปีแล้ววันเกิดฉันที่ไม่
ยักษ์เล็กเข้าสู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งกล่องพังครับ
ไม่มีใครที่เป็น
มันซอยตันกับมอเตอร์ไซค์ เขากลับกับไอ้ซอยตันนั่นแหละครับเพราะว่าไม่มีมอเตอร์ไซค์ขับไปก็เลยซ้อนท้าย ไอ้ไอ้ออฟกลับมาไอ้โจเอารถกลับมาไม่ได้
ตอนนั้นเพียงพรข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอเพียงข้อเดียว
ยักษ์เล็กมีมีเลขกุญแจแต่ไม่ให้ใครหรอก
ให้เธออยู่ด้วยกันเหมือนเค
คิดถึงจึงมาหาสวัสดีครับ
ปีนี้ขอเธอ
มีเซไหมไม่เคยเซเลยนะ
กอดฉันเอาไว้ อีกครั้ง
มีเลขก็ดีแล้วจะได้ถูกหวยเยอะแล้วเนาะพักก่อนก็ซื้อเลขลงซื้อเยอะแล้วไง ไม่พังเร็วจังยักษ์เลยเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ขี่มากกว่าไปว่า จับเปอร์พีกอะ มันพีคสุดอะ พวกนี้ต้องใช้เงินซื้อคอน
นึกถึงปีนั้นที่อยู่ด้วยกันเปิดกล่องของขวัญที่เธอให้ฉันเรื่องความฝัน
ก็ลำโพงเป็นไงเติง ฝากถามว่าห่วงตาไหมห่วงเติงจะไป เติงชอบไปแซวตาตลอดเลย
ตั้งใจว่าสักวันหนึ่งที่ฉัน
ป๊อปคอร์นให้น้อง Google หมดแล้ว
เพียงพรข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอเพียงข้อเดียวที่ฉันยัง
มือหนังตาตื่นมาตาเป็นตาสองชั้นลืมก็ลืมไม่ขึ้น โคตรหาตอนเช้าอ่ะ
ขอเธอกลับมาได้ไหม
รีวิวงานเมื่อคืนสุดยอดมากครับสนุกมากๆเลย เลย ถือว่าเป็นการรีแลกซ์
เราเคยรัก
เอ็ม วี เอ็ม วี น่ารักจัง ตั้งแต่ ถ่ายเสร็จแล้วก็กลับมาเก็บของทีแรกอะ ไปพกของไปเยอะมากอ c เซสซอรี่ที่จะไปถ่ายเพราะว่ามีพี่ๆชอบส่งของที่เกี่ยวกับตั้งแคมป์มาให้ไปก็เอาไปหมดเลยเครื่องดริปกาแฟพวก ไอเตาแก๊สปิกนิก จำไม่ได้ว่าตอนเช้าเขาเก็บบรรยากาศเท่ๆได้ไหม ว่าจะดริปกาแฟดริปกาแฟแบบนี้โอ้ ไม่ฝากดิเถาะนะไปขี่รถก่อนไปขี่รถก่อน
เพียงแค่เราใช้นิ้วมือของเรานะคะแต่ไปบนหน้า
พอไปถึงไปถึง ตั้งแต่เริ่มแรกไปก็ยกรถยักษ์เล็กขึ้นยักษ์ใหญ่พี่ก็มายกให้ ยกเสร็จแล้วก็ยกลงกัน นั่นก็ไปใส่ เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปถ่ายรอบกองไฟเลย ออกที่แบบนี้แล้วก็ประมาณตีสองครึ่ง แก๊งที่เหลือแก๊งสุรหกเราก็ตามกับตามมาตามมาที่นี่ ทำทีมโดยพี่ต้นพี่ชาร์ปบัง ไอ ไอ